มาครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะกำลังนั่งกินข้าวอยู่เลยนะครับพอดีผมบอกรปภ.ว่าโทรบอกผมนิดนึงนะถ้ารถลูกค้ามาส่งนะวางจานข้าวเลยไม่กินต่อเพื่อที่มาดูให้ต้องบอกว่าซีเรียสจริงๆนะสำหรับเทรลเลอร์นี้เพราะว่าวันนี้ที่เซลต้นมาถ่ายคลิปอะครับเป็นวันที่23นะฮะซึ่งพรุ่งนี้นะฮะวันที่24เนี่ยลูกค้าจะรับรถอยู่2คันแล้วรถอะยังไม่มานะครับรถยังไม่มานะผมก็เลยวันนี้นั่งทำงานรอทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมว่ารถจะมาไหมเพื่อที่จะอยากแต่งรถให้ลูกค้าเพื่อให้รับวันที่24ทันนะฮะ รอทั้งวันไม่มาฮะนี่ครับเกือบ2 ทุ่มนะครับเพิ่งจะเข้ามาแต่ยังไม่รู้ว่ามีรถลูกค้าหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เลขเครื่องออกพร้อมกันเยอะมากๆนะฮะแล้วรถเนี่ยมันถูกจัดรอเทรลเลอร์ทุกคันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะมาในเทรลเลอร์ไหนยังไงนะฮะ สำหรับ2คันที่เร่งด่วนนะฮะคุณผู้ชมนะหรือท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะนี่ก็จะมีนี่ครับคุณภาวินีถ้าคันนี้นะ มาลงแล้วเป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะคือรถลูกค้าที่ผมรออยู่แต่เดี๋ยวต้องเอาลงมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นเกียร์อะไรนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งที่ผมรอจะออกวันที่24นะฮะ ก็คือเจ้าคันนี้ครับ มิวเอ็กซ์ นะครับเครื่อง 3,000 แต่ณตอนนี้อยู่ข้างบนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า ใช่หรือเปล่าเครื่องยนต์ 3,000 หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลงมานะฮะ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่รอก็คือจะมี X Series ด้วยนะฮะ ที่จะออกวันเสาร์ ของ FC จากจังหวัดมหาสารคาม นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่จะต้องไปสมุทรไปอะไรนะ สมุทรปราการหรือเปล่าน่าจะสมุทรปราการ เทรลเลอร์นี้ไม่มานะก็เดี๋ยวต้องดูเทรลเลอร์ต่อไปจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมพอเลขเครื่องมันออกพร้อมกันเนี่ย ทุกคันนะฮะมัน รอขึ้นเทรลเลอร์ทั้งนั้นเลยแล้วเราไม่รู้ว่าเทรลเลอร์ที่กลับไปรับเนี่ยจะรับคันไหนมาบ้างนะฮะเพราะว่าเขาขึ้นจัดเหมือนกันจัดส่งเหมือนกันแต่เราไม่รู้ไงว่ามันไปโดนคันไหนชุดไหนก่อนนี่ เดี๋ยวเรารอดูซิว่าใช่อย่างที่ผมบอกไหมเพราะว่าถ้าใช่นะก็จะมี2คันนี้ปุ๊บ แล้วคันนี้ซึ่งวันนี้2 ทุ่มแล้วแน่นอนครับแต่งรถไม่ได้ นะก็ถ้าใช่จริงๆเช้าเนี่ยถ้าลูกค้าจะเอาฤกษ์ก็ต้องมาขยับแล้วรอแต่งนะครับอันนี้เป็นเคสที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร กรณีแบบเร่งด่วนจริงๆนะฮะเราก็จริงๆเราก็อยากจะให้พร้อมแหละแต่ด้วยเนื่องด้วยแบบช่วงที่รถมาส่งนะฮะ มันไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้นะฮะแต่ฤกษ์ลูกค้ากำหนดไว้แล้วนะฮะเราก็เนี่ยครับทำดีที่สุดแล้ว <laughs> นะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ผมรอทั้งวันเพื่อที่จะแจ้งลูกค้านะครับว่า รถมาถึงแล้วนะพรุ่งนี้มารับได้เลย นะ นี่ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรยังไงบ้าง นะครับ นี่ครับลุงพัฒนะฮะโทรไปบอก นี่ครับคันนี้ก็เป็น Highlander เกรด LDA นะครับสีเทาแลมโบ อ๋อ ถ้างั้นน่าจะค้างเก่าจากล็อตอื่นหรือเปล่าครับ นี่ครับ เมื่อกี้ที่ผมคุยกันนะฮะที่ได้ยินเสียงรปภพูดคือว่าช่วงนี้ท่านใดที่รับรถช่วงนี้แล้วสมุดรับประกันยังไม่ได้นะฮะอย่าตกใจนะครับเพราะว่าสมุดรับประกันมันไม่ทันด้วยเหมือนกันมันไม่ใช่ไม่ทันแค่รถนะสมุดรับประกันก็มาไม่ทันรถรถมาก่อนแล้วสมุดรับประกันเพิ่งมานะฮะ ก็วันนี้พี่เขามาคนเดียวนะครับ นี่ก็จะมีข้างล่าง Highlander LDA นะครับสีเทา Lambo นะครับ4ประตู X Series นะครับ สปีดตัวเตี้ยนะครับผมแล้วก็มีHighlander LDA เหมือนกันเทา Lambo นะแล้วก็นี่ครับคันนี้ที่ผมจดจ่อรออยู่นะครับ Highlander เกรด Z แน่นอนยังไงก็ Z 1.9 แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกียร์อะไรนะฮะสำหรับคันนี้ ข้างบนนะครับ LDA เหมือนกันนะครับเป็น LDA ตัวยกสูงสีขาวมุกไม่รู้เกียร์ต้องรอลงมาดู ส่วน m ิ X ก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรแต่ที่แน่ๆนะครับเป็น Ultimate แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อด้วยนะฮะแต่ต้องรอลงมาดูว่าเป็นเกียร์อะไร นะครับ แล้วก็คันที่อยู่ข้างบนอีกหนึ่งคันนั่นก็คือ X Series Speed นะครับ นี่ ก็ต้องบอกเลยว่าเทรลเลอร์ช่วงนี้ก็วิ่งกันแบบไม่พักอะครับเพราะว่า รถที่อยู่เกตเวย์นะฮะรอจัดส่งมาเนี่ยเยอะมากๆซึ่งเทรลโล่ไม่พอ นะครับไม่เพราะว่าเขาเนี่ยเสร็จนี่ปุ๊บเขาก็กลับไปขึ้นแล้วก็มาใหม่กลับไปขึ้นแล้วก็มาใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ผมจะต้องโทรบอกลูกค้าผมแหละว่า ใช่หรือเปล่านะถ้าใช่ก็พรุ่งนี้ก็ขยับเอาฤกษ์แล้วก็รอผมจริงๆนะฮะ แบบนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะเคยมีแบบนี้นะเคสหนึ่งเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วอาจจะไม่ถึงอาจจะ 2-3 ปีนะฮะลูกค้าเนี่ยได้ฤกษ์วันนี้นะสมมุติว่าลูกค้าได้ฤกษ์วันนี้แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเทรลเลอร์เนี่ยเรารอเทรลเลอร์มาแบบนี้จนลูกค้าบอกว่าเซลต้นพี่น่ะมีฤกษ์แค่วันนี้นะวันอื่นไม่มีแล้วแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมเฝ้ารอเทรลเลอร์นะแทบไม่หลับเลยนะเพื่อที่จะขีดเส้นแดงของวันนี้คือเที่ยงคืนใช่ไหม คุณผู้ชมเชื่อไหมเทรลเลอร์เนี่ยมาถึงตอน 5:40 ผมโทรหาลูกค้าเลยถ้าลูกค้าท่านนั้นนะ ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยฮะแสดงตัวได้เลยนะครับผมนะก็ ลูกค้าท่านนั้นเป็นตำรวจอันนี้บอกแค่นี้ละกันเป็นตำรวจเนาะ ท่านก็เหมือนจะไปงานอะไรสักที่อยู่แหละผมโทรแจ้งตอน 5:40 ว่ารถมีเทรลเลอร์มานะ มาทันไหมมาขยับเอาฤกษ์เชื่อไหมลูกค้าก็เหยียบรถมานะฮะ มาขยับเอาฤกษ์ได้ประมาณ 5:50 กว่านาที ก่อนจะข้ามเที่ยงคืนก่อนจะเป็นอีกวันหนึ่งนะก็ทันฤกษ์เคยมีแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นเซลล์ขายรถก็มี story นะคุณผู้ชมนะมีหลายเหตุการณ์เหมือนกันนะฮะ นี่ นะครับถ้าพี่เข้ามา2คนก็จะไวหน่อยแต่ผมคิดว่าที่มาคนเดียวน่าจะแบ่งกันไปขับรถด้วยแหละนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ช่วงนี้นะฮะเสร็จปุ๊บต้องรีบกลับไปขึ้นรถเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยรถลูกค้ารอกันแบบนี้แหละ นะฮะ บรรยากาศตอนมืดนะครับแสงไฟสวยๆดูไฟท้าย LED ครับคุณผู้ชม เป็นไงสว่างชัดเจนดีไหม นะฮะมองก็รู้เลยว่าเป็นอีซูซุ นะครับนี่ พี่จริงจริงมันวนข้างหลังอ้อมมาทางนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าลดลงตอนคืนเราจะให้เก็บเข้าตรงนี้หมด นะครับคุณผู้ชมไม่ให้ตากพวกฝนหรือว่าน้ำค้างอะไรกันแบบว่าเผื่อลมแรงมีกงกิ่งไม้ปลิวมานะฮะอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนละกันนะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามละกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลล์ต้นด้วยนะครับผมสวัสดีครับ